สวัสดีครับ วันนี้จัดซอยนะก็พามาอัปเดตที่ดองกี้ว่ามี WCF มาขายอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมเจอนี่ รำลึกความหลังมาก รถทามิยาฮะนี่ โอ้โหมีขายนะนี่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  สวย โอเค เดี๋ยวเราไปดู WCF ดีกว่าครับ มีเจ๋งๆด้วยปะ นี่ครับ มาแล้วนะครับ ก็มีชุดวิ่งเหมือนเดิมนะ ยังขายไม่หมด แต่ว่าที่เด็ดก็คือ มีอัปเดตนี่ อัปเดตชุดใหม่มาแล้ว นะครับ ชุดวาโนะใหม่มาแล้วนะ อย่างนี้นะ นี่ นะครับ มาชุดนี้แล้วนะ แต่ว่าเดนจิโร่ไม่ใช่ อาชูล่าตัวนี้นะครับ เรียบร้อยเกลี้ยง ขายหมดแล้วครับ แต่ข่าวดีก็คือมันยังมีอัปเดตนะ ของยังมาใหม่มาเติมแล้วนะตอนนี้นะที่สาขา Thonglor นะครับผม ใครอยากได้รอนะ300 บาท ก็มาซื้อได้เลยนะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวอื่นบ้างดีกว่าว่ามีของอะไรน่าสนใจนะ เดี๋ยวพาไปดูครับไปครับ
นี่ครับสำหรับวันพีชกล่องใหญ่ก็มีนะฮะดูสิครับผมไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์สู้กับหนวดขาวฮะหรือว่าจะเป็น กล่องอื่นๆก็มีนะครับนี่ S กับซาโบนะฮะในภาควาโนะสวยไหมครับผม นอกจากนี้ยังมีอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะครับผม หรือแบบน่ารักก็มีนะครับพวก Demon Slayer อะไรพวกนี้นะฮะ ดิสนีย์นะครับผมแล้วก็ดราก้อนบอลครับ นี่ฮะ นอกจากนี้ครับยังมีพวกแบบ part เสริมด้วยนะเอาไว้ตั้งโชว์โมเดลนะครับผมพวกเอฟเฟกต์ต่างๆครับนี่ฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ